สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้ฮักกู้สู่คนครับ อยู่กับวิถีบ้านนาเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ วันนี้มาอัปเดตข้าวเม็ดมะขามนะครับ ตี้ผมได้ทำคลิปลงไปนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มออกรวงแล้วนะครับ นี่ครับ ผ่อครับ เดี๋ยวผ่อตี้ใก้ๆ นะครับ เริ่มออกรวงแล้วครับ เริ่มออกรวงแล้วครับ ข้าวเม็ดมะขามนี่ <coughs> ผมได้พันธุ์มาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ อำเภอพนมดงรักนะครับ จะเอามาขยายพันธุ์ทางภาคเหนือครับ เป๋นข้าวเจ้านะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ถ้าออกขนาดนี้ก็ถือว่าเป๋นข้าวดอแล้วนะครับ มีอายุก๋านเก็บเกี่ยวเร็วนะครับ <coughs> ปลูกพร้อมกั๋นกับข้าวหนาน 59 นะครับ หนาน 59 ยังบ่ออกรวงเตื้อนะครับ นะครับ ผมไปผ่อรวงเปิ้นใก้ๆ นะครับ อ้าว นี่ครับ ผ่อครับ ข้าวเม็ดมะขามครับ ตั๋วนี้ก่ำลังจะออกเป๋นช่ออยู่ครับ ยังบ่สลัดเกสรเตื้อนะครับ นี่ครับ จะออกเป๋นสี นี่ครับ คล้ำๆ นี่นะครับ แต่เม็ดเล็กกว่ามะลิ 105 นะครับ นี่ผมเกยเอามาหุงกิ๋นนะครับ มีความนุ่มมากครับ เพราะว่าเป๋นเม็ดเล็กนะครับ มาอัปเดตนะครับ ข้าวเม็ดมะขามนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ผมจะเอามาขยายพันธุ์ต่อนะครับ ตี้อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยานะครับ ข้าวเม็ดมะขามนี่บ่ต้องก๋านน้ำนักนะครับ คนใดตี้มีนาดอน ตี้อยากกิ๋นข้าวเจ้าแล้วก็ปลูกแล้ว ตังเหนือเปิ้นว่าต๋ายคอนะครับ ต๋ายคอรวงนะครับ ก็ข้าวเม็ดมะขามนี่ก็เป๋นข้าวตี้ตอบโจทย์นะครับ เดี๋ยวจะใดผมจะอัปเดตหื้อป้อแม่ปี้น้อง ถ้าเปิ้นสลัดเกสรเริ่มหมดแล้วนะครับ ผมจะมาอัปเดตหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อแหมกำนึ่งนะครับ ได้ฮับฮู้แหมกำนึ่งนะครับ หลังจากตี้เปิ้นสลัดเกสรแล้วนะครับ ผมก็จะ นี่ครับ พ่นฮอร์โมนนะครับ พ่นฮอร์โมนรับรวงนะครับ พ่นฮอร์โมนรับรวงนะครับ นี่ก่ำลังจะออกรวงน้อยๆ นะครับ นี่ครับ ผ่อตรงนี้ครับ ตรงนี้มันย้อนแสงนะครับ มาตรงนี้ครับ โอ้โห ออกรวงอย่างดีเลยนะครับ อย่างสวยงามเลยครับ จะใดป้อแม่ปี้น้องก็คนใดตี้สนใจ๋นะครับ หลังจากตี้ผมเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ผมจะอัปเดตแหมกำนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตเป๋นระยะระยะนะครับ นี่ผมปลูกเมื่อวันตี้ 20 กรกฎานะครับ กรกฎา กรกฎา สิงหา กรกฎา สิงหา กันยา นี่ครับ ประมาณ 90 วันก็ออกเม็ดแล้วนะครับ นี่ครับ ยังบ่เต็มตี้เลยนะครับ ยังมีเกสรอยู่นะครับ นี่ครับ หลังจากตี้เปิ้นสลัดเกสรแล้ว ผมก็จะพ่นฮอร์โมนรับรวงนะครับ โอ้โห เม็ดสวยงามมากครับ นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ นะครับ มาอัปเดตข้าวเม็ดมะขามนะครับ ขอบคุณป้อแม่พี่น้องจุ๊ผู้จุ๊คนนะครับ ที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับ จะใดก็จะบ่ลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้จิมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจจิมนะครับ พบกันคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ